มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
ลูกโป่งพอเวลาเรายังไม่ให้เป่ามันจะแฟบ ลูกโป่งจะยืดได้เหมือนหนังยาง นี่
ลูกโป่งมันเหนียวมากเลย มันหนา
มันหนา มันยืดได้
ถ้าจะให้ลูกโป่งพองเราต้องเอาลมเข้าไปในปอดแล้วก็เป่าออกมาไปแล้วลมจะเข้าไปในลูกโป่งครับ นี่ครับ
ถ้าเราใช้ที่สูบลูกโป่งเราก็ไม่ต้องใช้ปากเป่า เราใช้ที่สูบรถจักรยานก็ได้นะ หลุดอ่ะ
แล้วก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะชวนกันมาเป่าลูกโป่งแบบไม่ต้องออกแรง
ใส่ผงฟูลงไปในลูกโป่ง แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู ลงไปในขวด ใส่ประมาณสองขีด
อุ้ยแม็ก
เอาลูกโป่งที่ใส่ผงฟูไปครอบที่ปากขวดแล้วก็เขย่าให้ผงฟูร่วงไปที่ขวด
เฮ้ยไอขึ้นเลยน้ำมาถึงนี่แล้วว้าวดูแล้ว เฮ้ยนะ
แล้วแล้วมันก็จะพองลูกโป่ง ถ้ามีลมหรือมีก๊าซเข้าไปอยู่ในลูกโป่งลูกโป่งก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอีกเท่าที่เราต้องการเลยครับ ใหญ่กว่า เท่ากัน
โอ้โอ พอเราปล่อยลมที่อยู่ในลูกโป่งออกมา มันมีพลังทำให้ลูกโป่งลอยพุ่งไปมาได้ด้วย เอ๊ะ เด็กๆไม่ได้เล่นสนุกกับพลังลมของลูกโป่ง เพียงแค่ปล่อยให้มันลอยปลิวไปปลิวมาเท่านั้นนะ
การไกลมันคมต้องระวังหน่อยนะครับ
เท่ากันไหม โอเคเท่ากันแล้ว
เอาหลอดสั้นๆมาติดกับตัวรถไว้ก่อน เอาหลอดยาวๆมาติดกับลูกโป่งไว้ก่อน
เอานี้ไปติดที่รถ
มีล้อด้วยรถจะได้วิ่งเร็ว เอาล้อมาเสียบให้มันหมุนได้
เป่าได้แล้ว
นี่เดี๋ยวดูนะ เย้
ตุ้ม
อุ้ยชนะพร้อมกันเย้ พอไหม พอแล้ว
เรดี้
โอ้เยี่ยมเลยเด็กๆรถพลังงานลมลูกโป่ง
พร้อมหรือยังพร้อมแล้ว
ใครเคยทดลองเป่าลูกโป่งด้วยวิธีแบบวันนี้กันบ้าง บางวิธีเราก็ไม่ต้องเหนื่อยเลย ก็ถ้าหากว่ามีก๊าซหรือลมเข้าไปอยู่ในลูกโป่ง มันก็จะขยายตัวออกได้เยอะเลย แล้วถ้าเราปล่อยลมหรือก๊าซออกจากลูกโป่ง ก็มีอะไรสนุกๆเกิดขึ้นอีก เพราะเล่นลูกโป่งสนุกแบบนี้ไง เด็กๆถึงชอบเล่นกับลูกโป่ง เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ